สำหรับชาวราศีธนูนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนมิถุนา67เนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างเราไปแถลงไขกันเลยทีเดียวนะครับอย่ารอช้าโอ้โหใบแรกมาเขาบอกว่า อย่าไปไว้ใจใครนะในเดือนนี้จนเกินไปนะครับนะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเราอาจจะเป็นคู่ธุรกิจนะอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นนะครับก็สุดแล้วแต่บางทีไว้ใจไปเนี่ยเขาก็อาจจะนำความไว้ใจของเราเนี่ยกลับมาทำร้ายตัวเราเองนะครับกลับมา เอาความหวังดีปรารถนาดีมาทิ่มแทงตัวเราเองอันเนี้ยพึงระวังเอาไว้ให้ดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ไปกันต่อนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องนี้นะครับเขาพูดถึงว่าการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ถ้าว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะนำมาซึ่งความเดือดร้อนเนี่ยเห็นไหมเราอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นให้เก็บได้ผลประโยชน์นู่นนี่นั่นนะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนในภายหลังเราก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีว่า ช่วยไม่ช่วยนะยังไงยังไงนะ นะได้ผลอะไรยังไงเห็นไหมคือเดือนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเดือนของจิตใจนะครับนะว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันจะส่งผลกลับมา ทางด้านจิตใจเราไหมนะสะเทือนจิตสะเทือนใจเราไหมเกิดปัญหาเกิดความอึดอัดเกิดความคับข้องใจกับเราเบอร์ไหนนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะยังไงก็เป็นกำลังใจกับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ